เนี่ยใครที่ใช้ไฟโซล่าเซลล์แล้วแผงเล็กๆอย่างเงี้ยผมแนะนำโยนทิ้งไปเหอะมันเป็นแผงหิ่งห้อยไม่ใช่ไฟโซล่าเซลล์กลางคืนนี่แบบโอ้มองแทบไม่เห็น นี่โซล่าเซลล์ต้องอันนี้ครับตัวเนี้ยเป็นโคมไฟโซล่าเซลล์ดูแผงกันเลย เนี่ยแผงแบบใหญ่มากนี่ เป็นแผง monocrystalline ครับเนี่ยแผงโซล่าเซลล์ monocrystalline ขอบเป็นอลูมิเนียมด้วยไอ้แผงเมื่อกี้ขอบมันเป็นพลาสติก ขนาดแผงครับตัวเนี้ยเดี๋ยววัดให้ดูเนี่ยดูจะได้แผงใหญ่ๆเดี๋ยวเปรียบเทียบก่อนไอ้ตัวเมื่อกี้ทิ้งเนี่ยดู เปรียบเทียบกันจะๆเลยครับเนี่ยแผงที่แบบว่าโอ้โห เขาไม่ใช้กันแล้วเนี่ยเขาใช้แผงใหญ่ๆเนี่ยผมซื้อมาเจ้าเนี้ยชอบมากแผงมันใหญ่ดี แล้วก็วัดแผงให้ดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าแบบเอ้ยไม่วัดไม่วัดไม่วัดนี่แผงครับกว้าง35เซน โอ้โห ความยาวของแผงครับ45เซนโอ้โห35คูณ45หรือ45คูณ35แผงเกือบครึ่งเมตร มาส่วนของโคมไฟโซล่าเซลล์เนี่ยรุ่นเนี้ยเวลาท่านกดไปซื้อนะท่านไม่ต้องเลือกตัวเลือกอะไรเลยกดปุ๊บสั่งปุ๊บได้ตัวนี้เลยเพราะว่าผมเคยบางครั้งอ่ะเราดูรีวิวเนาะโอ้โหรีวิวตัวใหญ่ๆอย่างใหญ่เลยพอกดเข้าไปมันมีให้เลือกเต็มไปหมดและไอ้ตัวที่มันรีวิวมันกี่วัตต์ไว้นะเราก็แบบไม่รู้อะเนาะแต่ตัวเนี้ยกดเข้าไปคือตัวนี้เลยไม่ต้องเลือกไม่ต้องปวดหัวชอบร้านนี้เนาะนี่ มาดูความกว้างของความยาวของโคม โคมอยู่ที่ประมาณ34เซนโอ้โห ใหญ่ ความกว้างของโคมครับ อยู่ที่ประมาณ30เซนโอ้โหก็โดยสรุปนะเนี่ยไอ้แผงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช้กันแล้วมันไม่สว่างไม่สะใจวัยรุ่นนี่ตัวเนี้ยวัยรุ่นเขาใช้ไฟโซล่าเซลล์แผงโคมใหญ่ๆแผงใหญ่ๆสำหรับใครที่สนใจนะผมไม่ได้ขายเพราะว่าผมก็ซื้อมาใช้เหมือนกันผมก็ซื้อตามคนอื่นเหมือนกันผมมันก็เหมือนท่านแหละซื้อมาเยอะกว่าจะเจอร้านที่ถูกใจอ่ะโหยากแต่นี่ใครอยากซื้อตามผมผมเจอร้านที่ถูกใจแล้วผมปักตะกร้าให้แล้วครับนี่ไฟโซล่าเซลล์ JP 7,000 วัตต์ในตะกร้าจิ้มแล้วก็ซื้อได้เลยของตรงปกถ้าไม่กลัวไม่ตรงปกอ่ะก็แกะก่อนจ่ายได้ใครสนใจเนี่ยสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าได้เลยครับ